ผู้จัดการรับแล้ว ดาราปอปาคือแป้งอรจิรา ทำอาหารหกใส่คนอื่น ขออีก 2 วันออกมาชี้แจง กลายเป็นประเด็นดราม่าถกสนั่นหลังจากผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่งออกมาอัดคลิปแฉพฤติกรรมของดาราสาวคนหนึ่ง โดยอ้างว่าดาราสาวคนนี้ชื่อเล่นปอปา ชื่อจริงออ่าง พร้อมระบุเป็นดารายิ่งต้องทำตัวน่ารัก ไม่ใช่ทำแบบนี้ มาด่าคนอื่นก่อน และพอย้อนถามคุณด่าฉันทำไม เขาบอกคุยกับเพื่อนเขา แต่ด่าพี่ว่าพี่ไม่มีมารยาท นั่นแหละที่ไร้มารยาท คำขอโทษบางทีมันยังไม่พอ ควรแสดงความจริงใจมากกว่านี้ เช่น เสื้อพี่ขาวพี่เลอะไหมคะ เป็นอะไรไหม วิดีโอแสดงภาพสาวเล่าเรื่องราว โดยตนเองไปทานข้าวร้านอาหารมิชลินสตาร์ใจกลางเมือง พบดาราสาวคนดังกล่าว ตักอาหารพร้อมพูดคุยกับคนที่มาด้วย ทำให้เจ้าของโพสต์คิดในใจว่าอาหารจะกระเด็นใส่ตนเองหรือไม่ ซึ่งเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นจริง โดยเจ้าของคลิปยังไม่ทันจะได้นั่งลงทานข้าว โดยดาราสาวหันมาขอโทษ พร้อมกล่าวเป็นภาษาอังกฤษว่า sorry ทำให้เจ้าของโพสต์มองหน้าและไม่ได้ตอบอะไร พร้อมคิดในใจคิดว่าเป็นคนไทย แต่พูดภาษาอังกฤษ คิดว่าเป็นดาราหรือเปล่านะ ทว่าจู่ๆดาราสาวก็มองค้อน ทำให้เจ้าของโพสต์หันออกไปมองทางอื่น และไม่ได้คิดอะไร จากนั้นจู่ๆอีกฝ่ายก็พูดขึ้นมาว่าไม่มีมารยาท ซึ่งเจ้าของคลิปบรรยายว่าดาราสาวอาจจะงงว่าขอโทษแล้วทำไมยังเฉย งานนี้เจ้าของคลิปถึงกับอึ้ง เพราะอีกฝ่ายเป็นรุ่นลูกและตนก็แก่แล้ว ถ้าปล่อยให้อีกฝ่ายด่าฟรีๆ แบบนี้คงไม่ได้ จึงตัดสินใจตอบกลับว่าทำไมคุณถึงกล่าวว่าคนอื่นไม่มีมารยาท คุณคิดว่าคนอื่นจะไม่เข้าใจที่คุณพูดใช่หรือไม่ อีกฝ่ายก็พูดใหม่เป็นภาษาไทยว่าไม่มีมารยาท ทำให้เจ้าของคลิปเดือดจัดด่ากลับไปอีกว่า คุณว่าฉันไม่มีมารยาท คุณว่าฉันทำไม คุณนั่นแหละไม่มีมารยาท แต่ดาราสาวอ้างว่าฉันขอโทษคุณแล้ว ในใจพี่คิดว่าขอโทษแล้ว แต่คำขอโทษของคุณคือทำเสื้อผ้าสีขาวทั้งชุดเลอะเสียแล้ว ยังไม่ทันได้ทานอะไรเลย จริงๆเขาน่าจะพูดอีกครั้งว่า พี่เป็นอะไรไหมคะ ขอโทษจริงๆนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้พี่จะตอบว่าไม่เป็นไรค่ะ ใช่น้องปอปาไหมคะ อาจจะขอถ่ายรูปซะเลย แม้จะไม่ใช่คนบ้าดารา ล่าสุดทางข่าวสดออนไลน์ สอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของดาราสาวแป้งอรจิรา ก่อนจะได้รับคำชี้แจงว่าดาราที่ถูกกล่าวถึงในคลิป คือแป้งจริง โดยแป้งทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งเตรียมจะออกมาชี้แจง ผู้จัดการส่วนตัวแป้งอรจิราเผยว่า เท่าที่สอบถามและทราบจากแป้ง หลังเกิดเหตุการณ์ได้ขอโทษไปแล้ว2 ครั้ง โดยไม่คิดว่าจะไประบายใน TikTok แต่ตอนนี้แป้งยุ่งเรื่องคดีที่โดนโกง 3 ล้านอยู่ อีก 2 วันเขาจะออกมาชี้แจง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด